โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ ต่อเนื่องจาก EP ที่แล้วที่ผมได้บอกไปว่ามี2คอมเมนต์ที่จะมาทำใน EP นี้ จะเป็นคอมเมนต์ของใครหรือว่าคอมเมนต์เนี่ยมันน่าสนใจขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเค คอมเมนต์แรกนะครับ จากคุณปายโมดี้คอมเมนต์ว่าพี่ขับเครื่องร่อนเข้าไปใน red zone ให้หน่อยว่าได้เปล่า เป็นไงว่าน่าสนใจปะ
อันนี้น่าสนใจมากแต่ไม่รู้ว่า
เพราะว่าไม่เคยเห็นเหมือนกันนะว่า
เออเออ
มันจะระเบิดกลางอากาศได้หรือเปล่านี่แหละมันเลยน่าสนใจไม่เคยเห็นเหมือนกันแต่ก่อนอื่นนะเราต้องปรับ red zone ก่อน
ปรับให้มัน
มันมีเวลาเริ่มเนี่ยเราควรปรับเป็นต่ำสุดปะเพราะว่าให้มันเริ่มไวๆ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เวลาชีวิตนี่แหละคืออะไรวะ
<laughs> อย่าถามกูกูไม่รู้
เวลาชีวิตน่าจะเป็น เหมือนเราอยู่ในวงแบบโอกาสที่จะตายปะ
นะใช่เหรอวะ
นี่แหละคืองงว่ะ เวลาชีวิต
ถ้าปรับ ค่าสละชีวิตคือ
เหมือนเราอยู่ในวง เราจะมีโอกาสตายมากขึ้นหรือว่าเราต้องปรับให้มันน้อยสุดวะเวลาชีวิต
ลองปรับน้อยสุดก่อนไหม
ต้องน่าจะน้อยสุดป่ะเพราะว่าถ้าปรับเป็นแบบเยอะสุดเวลาชีวิตมันก็จะเยอะหรือเปล่า
เออ ใช่
มันก็จะโอกาสโดนน้อย
ใช่น่าจะ
งั้นเดี๋ยวลองปรับเป็นต่ำสุดแล้วก็ เวลาการเตือนระเบิด ก็ ปกตินะให้มันเตือนนานหน่อยเราได้ขับไปทัน
ใช่
ส่วนระยะเวลาเลสโซนเนี่ยเอาแบบนานๆไปเลย คูณ
เออเอาคูณห้าไปเลยเออ
5 5x พื้นที่เลสโซนเราควรปรับเป็นเล็กหรือว่าเป็นวงเล็กหรือว่าวงใหญ่ดีวะ
เล็กๆดิถ้าวงใหญ่โอกาสโดนน้อยนะเว้ย
กูว่ามันก็พอๆกันป่าวะแต่ไม่รู้อ่ะแต่ถ้าวงเล็กเนี่ยเราขับเครื่องร่อนใช่ปะล่ะมันจะ
เออ
เราต้องขับผ่านแบบขับผ่านเลยถ้าไม่โดนก็คือไม่โดนอ่ะ
ใช่
เพราะว่าระยะในการโค้งของเครื่องร่อนเนี่ยมันใช้เวลานะ แบบโค้งไกลหน่อยแต่ถ้าเป็นวงใหญ่เนี่ย เราก็จะขับแบบในเลสโซนได้เลยแต่โอกาสที่จะโดนเราก็จะน้อยน้อยลง
ลดลงลดลงลองกลางๆไหม
เพราะว่าวงใหญ่มันก็จะ เดี๋ยวเอาวงเล็กก่อนแล้วกัน
ลองวงเล็กก่อน
จำนวนระเบิดอ่ะเอาแบบ ไปคูณ2ไป โอเค
<laughs>
โอ้โหมึงดูเลสโซนดิ ไอ้เหี้ยโคตรเล็กเลยอะ
เหี้ย
แต่แบบนี้โอกาสโดนนี่จะ
เออแต่ โดนถ้าโดนคือโดนจังๆไงนะ
ถ้าโดนคือโดนเลยไง เลสโซนมีไหนวะ
ไม่รู้แต่ตอนเช้าเห็นอันเดียวอยู่นะ
มันมาอันเดียวอยู่ตอนเนี้ยแล้ววงเล็ก มันมายังไม่ทันได้เครื่องร่อนเลย
หรือว่ามัน หรือว่ามันเกี่ยวกับที่เราปรับอะ0.01อะไรนะ
อะไร
ที่รอดชีวิตนะ
มันคืออะไรอ่ะ หรือระยะเวลาชีวิตเหรอวะไม่ใช่ดิ
เออ
คืออะไรวะ
ไม่รู้อ่ะแต่มันมีอันเดียวอยู่นะที่ได้เห็นนะ
เดี๋ยวต้องไปปรับใหม่เวลาเริ่ม เราควรเอาให้มัน เร็วปะ
เริ่มละครนี่คืออะไรวะ
เริ่มละครอะไรของมึงเนี่ย อะไรละคร
เริ่มตัวละ อะไรมึงพูดอะไรเมื่อกี้
เวลาเริ่ม
เริ่มเออ
น่าจะเอาไวๆป่ะแต่ไวๆก็ไม่ได้ ก็ยังหาเครื่องร่อนไม่เจออีกอะเวลาชีวิตนี่แหละคืออะไรวะเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวเอาปรับเป็น 0.1 ก่อนแล้วกัน เวลาการเตือนระเบิดเป็นปกติแหละ ระยะเวลา red zone ก็เป็นนานสุดอะพื้นที่ red zone เป็นเล็กจำนวนระเบิด หรือว่าเวลาชีวิตคือจำนวน red zone ป่าวะ
เออคือจำนวน red zone เปล่า ลองปรับสุดดิ
ปรับกลับไปเป็นคูณ 5x มันไม่มีนะมันไม่มีแบบ จำนวน red zone นะ มันไม่มีอะแต่คือเวลาชีวิตเนี่ยน่าจะเป็นจำนวน red zone ป่าวะ
แต่ red zone เราเมื่อกี้มีอันเดียวนะ
รอวงมาก็ไม่มีปกติมันมีเยอะใช่ป่ะล่ะ
ปกตินี่โอ้โห เยอะไม่ต่ำกว่า10
เวลาเตือนระเบิดถ้าเป็นปกติแหละ คือมันลำบากชิบหายเลย ถ้าเป็นแบบ partner เราก็เสกมาเสกมาแล้วก็บินได้เลยอะ แต่อันนี้เราต้องมาฟาร์มต้องลงไปหาอีกอะแต่กูรู้ละเดี๋ยวถ้าตานี้เสร็จ ยังไม่ได้เราไป Sanhok ดีกว่า
เรา เราไปด่าแซนฮอก
เพราะว่า Sanhok เนี่ยมันจะมี drop แน่นอน2คันอะ เนี่ย
นี่
มึงดูดิวงมาแล้วอะคือกูยังไม่ถึงพื้นเลยอะ
กูยังฟาร์มไม่ได้แล้วสักอย่างเลย
เครื่องร่อนกูยังไม่เห็นเลยเนี่ยตอนนี้
เฮ้ยแต่มันอยู่นานอยู่นะ
แต่อันเนี้ยกูปรับมาเร็วไงกูปรับมาเร็วกว่าปกตินี่ครึ่งนึงอะ
ถึงแล้วเป็นไงบอกด้วยนะ
คือกูยังไม่ได้ยินเสียง
เดี๋ยวไป survey
red zone อะไรเลยตอนเนี้ย
เอาเหรอ
กูอยู่ข้างในแล้วเนี่ย ไหนวะ เนี่ย
เป็นไง
ไม่มีเลยตอนเนี้ย
มึงลองบินต่ำดิ
ไม่มีแบบ red zone ไม่มี red zone ลงเลยตอนเนี้ย ไหนวะ red zone ฮัลโหล
มึง อยู่กลาง red zone เลยไม่ใช่เหรอน่ะ
ไม่มีเลย แม้แต่ลูกเดียวกูยังไม่เห็นนะตอนเนี้ยมีแต่วงแดงไอ้สัตว์เอ้ย เวลาเริ่มเนี่ยคือกูอยากรู้ว่ามันคือเวลาเริ่ม red zone หรือว่าเวลาเริ่มของวงมาวง red zone มาวะ
กูวง red zone หรือเปล่า
คือเมื่อกี้เราปรับเป็นเวลาเริ่มเนี่ย ไวสุดนะเป็น 0.25 ป่ะ คือ red zone ก็ไม่ลงนี่หว่า คราวนี้เราปรับ ตรงกันข้ามดิแล้วเวลาชีวิตเนี่ยเมื่อกี้มันมาถี่อันหน้าอันนี้น่าจะเป็นความ
เออ
อันนี้วะนี่มาแบบบ่อยๆกูว่านะอันเนี้ยกูว่านะทำไมมันไม่มาสักที
ทำไมวะ
กูไปปรับเป็นเวลาเริ่มอ่ะกูปรับเป็น 5x คูณ 5 กูว่า
เอ้า
ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ย
สวย
อะไรก็อย่างหนึ่งอย่างหนึ่งว่ะ
เห็นยังแหละ
เนี่ยใต้ตีนกูยังไม่เห็นระเบิดเลย
นี่ไงเนี่ยตรงบ้านเนี่ย
อ๋อนี่ไง อ๋อเอออันนี้ลงซ้ำๆที่เดิมเลยเว้ย เนี่ยเดี๋ยวลองอันนี้เดี๋ยวลองอันนี้
เออระเบิดกูไม่เห็นจะโดนเลย
โดนปะเดี๋ยวบินผ่านนี้
ไม่โดน
ต่ำๆหน่อย อันนี้กูบินผ่านเลยอะ พอดีเป๊ะอะโอเคไม่โดน
ไม่โดน โดนไหมไม่โดนใช่ไหม
แต่ ไม่โดนแต่กูโดนละ
โดนอะไร
โดนต้นไม้ไหนเหี้ย
โดนต้นไม้
เนี่ยถ้าแบบเนี้ยยังไงก็โดนเพราะมันระเบิดข้างล่างไงโหแต่อันนี้แม่ง
เออ
ไอ้สัตว์ กูโดนละอันนี้ไม่ต้องบาปก็โดนอะ <laughs> โอเคสำหรับคอมเมนต์แรกนะครับหลังจากที่ผมได้ทดลองบินผ่านหลายๆรอบแล้วเนี่ยปรากฏว่าไม่สามารถทำได้นะครับคือไอ้ลูกระเบิดของ red zone อันเนี้ยมันจะระเบิดอยู่ข้างล่างแต่มันจะมีอีก red zone หนึ่งก็คือ red zone ของด่านคาราคินอันนั้นจะเป็นลูกระเบิดพุ่งลงมาอันนั้นผมว่าคิดว่า น่าจะมีโอกาสที่จะโดนแต่ผมเนี่ยไม่สามารถที่จะทำการทดสอบให้ดูได้
อยู่ suicidal suicidal
<laughs> เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอเคต่อไปคอมเมนต์ที่2นะครับมีหลายคนเนี่ยคอมเมนต์กันเข้ามาคอมเมนต์กันว่าเราสามารถไปแบบเก็บ airdrop กลางอากาศได้ไหมหรือว่าใช้เครื่องร่อนเนี่ยกระโดดไปเก็บมึงคิดว่าไงบ้างเพื่อน
อยาก บอกเลยว่าจากที่วิเคราะห์มาจากทั้งหมดที่เราเล่นมานะ
<laughs>
ไม่น่าจะทำได้
มันมี2วิธีอ่ะตอนเนี้ย
เพราะว่า AirDrop
ที่กูรู้อ่ะ2วิธีที่เราสามารถเก็บกลางอากาศได้วิธีแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองวิธีที่กูเคยเห็นนะอันเนี้ยเขาทำได้จริง
เหรอ
แต่กูไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยมันจะทำได้อยู่หรือเปล่าก็คือวิธีแรกเนี่ยก็คือเรากระโดดร่มมาใช่ป่ะ แล้วเรากางร่มให้เร็วที่สุด
เออ โดดปุ๊บปังกังปั๊บ
กางให้เร็วที่สุดจนแบบมันกด F ให้กางอ่ะแล้วเราก็กดตัว S ด้วยให้แบบร่มมันลงช้าที่สุดแล้วก็รอเครื่องบินเนี่ยเอา AirDrop มาส่งแต่ถ้าแบบนั้นอ่ะคือ AirDrop ต้องมาอยู่แบบใกล้ๆจริงๆอ่ะถึงจะทำได้กูเคยเห็นไง
เออ
กูเคยเห็นฝรั่งเขาทำเมื่อก่อนอ่ะแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้มันจะทำได้อยู่หรือเปล่านะ
แต่เขาเก็บ AirDrop ได้ไหม
ได้เก็บได้เลยยืนแบบบน AirDrop เลยอ่ะ
เหรอ
เดี๋ยวมึงกับกูเนี่ยลงแยกกันแบบลงปุ๊บแล้วก็พยายามอย่าเคลื่อนที่เยอะแล้วก็กางร่มให้ไวที่สุด
เออได้ได้ได้
เดี๋ยวดูว่าเครื่องบินมันจะมาทันเราหรือเปล่า ลงปุ๊บกดตัว S ไว้ก่อน
เออ
ก็กางร่มให้เร็วที่สุดเท่าที่มันจะให้กางอ่ะ โอเคได้ละ
ไม่ทันแน่เลย
กดตัว S ไว้
กดไว้อยู่น่ะ อ้าว
ตอนนี้เหลือ1 นาทีวงจะมาแล้วก็เครื่องบินมาตอนวงมาปะวะ
น่าจะใช่
ไม่น่าทันแล้วอ่ะถ้าแบบเนี้ย
ไม่มีเลย <laughs> ไรพี่แวว
ไม่มาว่ะ
ไม่ได้น่าจะไม่ได้
นี่ไงมาพอดีโอ้มาตอน
อ่า ถึงพื้นมาพอดี
มาข้างล่างไม่ทันโอเคก็คือวิธีแรกเนี่ยที่แบบเคยเห็นเมื่อก่อนที่ฝรั่งเขาทำเนี่ย
ไม่ทัน
สรุปตอนนี้ วิธีนี้ไม่ได้แล้วนะ โอเคเมื่อกี้เนี่ยเราลองแบบธรรมดาแบบปกติของห้องทั่วไปก็คือไม่ทันนะเดี๋ยวเราจะมาลองแบบ
ใช่
ให้วงเนี่ยมันเร็วอีกนิดนึงให้มัน1วิเลยอะ ดูว่าเราจะทำได้หรือเปล่า
เออ เนี่ยไม่ทันละ
น่าจะใช่แหละโอเคเรากูว่าน่าจะใช่แล้วล่ะ
สรุปเลยวิธีแรกทำไม่ได้
ก็คือตัดไปวิธีนี้ก็คือไม่ได้ขนาดปรับวงนะ
ปรับวงปรับอะไรแล้วก็ไม่ได้เลย
เครื่องบินเนี่ยมันมามันมาเวลาของมันเว้ย ไม่เกี่ยวกับวงว่ะ
ไม่เกี่ยวกับวง
โอเคต่อไปนะครับเราจะใช้วิธีที่2ก็คือเครื่องร่อนแต่วิธีนี้เนี่ย คิดว่า น่าจะทำยากนะ
นั่นไงนั่นไง drop แล้ว
โอเคเดี๋ยวมึงเอาก่อนเลยนะ กูจะวนมาอีกรอบนึงมันน่าจะทางซ้ายอ่ะเดี๋ยวกูใกล้จะถึงกูจะผ่อนเครื่องให้
เออ
เรายังต่ำกว่ามันอยู่เลย เฮ้ยก็ เอ้ย
ว้าย
โอ้ยทำไมมึงออกทางขวาเอ้ยเครื่องร่อน
วิ่ง ไม่
ไปละหนึ่งไปละหนึ่งแป๊บนึงเดี๋ยวกูวนไปเอ้ยทันปะวะ
เฮล มันชนได้ทันอยู่ทันอยู่มันนานอยู่ airdrop airdrop มันนานอยู่
ไม่ทันว่ะ ไม่กูไม่ทัน
ไม่ทันได้ไงวะ
ทันปะวะ มันมีคำว่าใกล้เคียงเลย ยากไงเนี่ย เดี๋ยวเราเทสก่อนป่ะว่าเรากระโดดลงฝั่งไหน
ได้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 
เดี๋ยวเอา ลงน้ำไปแหละ เอาเลย ของมึงขวาของกูซ้ายโอเค
ขวาเออไป
โอ้โห
ก็จะว่ายน้ำไปอีก
แรงเหมือนกันเนี่ยมันต้องแบบถ้าจะกระโดดขึ้น airdrop กูว่ามันเป็นไปไม่ได้หรือเปล่าวะ
ไม่ได้หรอก
เดี๋ยวต้องลองวะ จะได้รู้
เปอร์เซ็นต์ที่เป็นไปได้ก็คือประมาณ1 ใน 100อ่ะ
1 ใน 100ก็เหมือน
ร้อยทีร้อยทีได้
เปอร์เซ็นต์ที่จะทำได้ก็เหมือนเราชอบเขาเขาไม่ชอบเราแหละ
จะพูดอย่างนี้ <laughs> เออนิ่งนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งนิ่งดิ บอกกูโดดกูกระโดดนะ
โดด เป็นไง
อุ้ยสัตว์เอ้ยเลยนิดเดียว
เลยเหรอ นิด โอเคอุ้ยเกือบอะโอเคเดี๋ยวกูเอาลำนี้ดิ โหนิดเดียวถ้าเมื่อกี้กูโดนกูอาจจะเกาะได้นะเว้ย
นิดเดียวไหม
เฮ้ยอาจจะได้อาจจะได้
บอกกูโดดกูโดดเลยอะ
โดด
เฮ้ยไอสัตว์เอ้ย
อะไร
ขวานนิดเดียวคือบินลงนู่นแล้วเออคือบินลงนู่นแล้วคือบินลงนู่นมาแล้ว
นิดเดียวเหรอ โอ้โหย ฮึบ โดด
โอ้ยกูโดนใบคัดข้างล่อนไอ้สัตว์เอ้ย
ใช่อ่ะ
เออ
เฮ้ยแต่มึง เอ้าค่ะยิงกันเอง
ชน อยู่
มันขึ้นว่ายิงกันเองกูยิงมึงตอนไหนวะเนี่ย
แต่เครื่องมันพุ่งนะ กูบอกแล้ว
โดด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 
แมวอุ้ย
โห กูต้องออกขวาอีกประสบการณ์จะสอนให้คนเรียนรู้
เค
เป็นไง โอ้โห
Much, much, much later.
โอเคทุกคนคือตอนนี้เนี่ยผม โดดไปเนี่ย ไม่รู้ว่ากี่ตาเนี่ยแต่แบบใช้เวลาไปประมาณครึ่งวันแล้วนะโดดไปเยอะมากก็ยังไม่ได้สักที
ใช่ เยอะ
คือแบบโอ้โหคือแบบ
<laughs> ตาลากเลือดหมดแล้ว
โดดจนเอือมอ่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยเราจะ เรียกว่าอะไรนะ
ทดลอง
มา
ทดลอง
ทดลองแบบ
ทดสอบ
ทดสอบ แบบจำลองเหตุการณ์ดูว่าถ้าเรากระโดดลงแบบฝาบนของ AirDrop ได้เนี่ยเราจะน็อกเลยหรือเปล่าหรือว่า เราจะแบบตัวมันจะสไลด์ไปข้างหน้าไหมเราจะจำลองเหตุการณ์ก็คือเราจะกระโดดบนหลังคา เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวหาเรียบๆมึงเห็นหลังคาแดงๆไหมปะ
ไหน
หน้าเนี่ย
เออ
เตรียมนะ
เตรียม
เดี๋ยวมึงบอกกูด้วยว่ามันเป็นยังไงอะระยะนี้ โอ้โห
น็อก
ไม่ต้องสืบแล้วล่ะ
<laughs>
ไม่ต้องสืบโอเคทุกคน
ไม่น่ารอดอ่ะ
ถ้าแบบถึงทำได้มันก็น่าจะผมเนี่ยที่ผมคิดไว้มันก็น่าประมาณนี้แหละมันน่าจะน็อกแหละเพราะว่ามาความเร็วแบบนี้แล้วก็กระโดดลงไปแบบนั้นผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้แหละ
ใช่
คือน็อกอ่ะ
มันไม่ได้
คือมีสองอย่างถ้าไม่น็อกก็คือตัวมันสไลด์ไปข้างหน้าก็ตกอยู่ดี โอเคมันน่าจะประมาณนี้แหละทุกคนมีความคิดเห็นกันยังไงเนี่ยคิดว่ามันจะน็อกหรือว่ามันจะยืนแบบทำได้เลยก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้ ทั้ง2คอมเมนต์เนี่ยคือทำไม่ได้ทั้ง2อันเลยนะ แล้วก็ถ้าใครมีอะไรอยากให้ทดสอบอีกเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเราจะเอาไปทดสอบกันอีกสำหรับวันนี้เนี่ยผมและเพื่อนของผมเอ็มสกาเลตต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป
เดี๋ยว
ฮะ
ฟังคำถามกูก่อน
ว่า
เลือกเลขอะไรก็ได้1 ถึง 10อะเลือกมาหนึ่งตัวแล้วคิดไว้ในใจไว้นะ
1 ถึง 10
เลือกตัวไหนก็ได้มาหนึ่งตัว
โอเคกูมีในใจละ
เลือกเป็นในใจแล้วใช่ไหม คนดูก็เลือกไว้นะครับ1 ถึง 10เลือกเลขไหนก็ได้
1 ถึง 10โอเคกูมี
เอาเลขที่อยู่ในใจอ่ะ
ทำไม
เอาไปบวก7
บวก7
บวก7ยัง
บวกแล้ว
บวกแล้วนะครับ แล้วลองไปลบ4
-4โอเค
ใช่ ลบ4แล้ว แล้วก็ลบตัวเลขที่เลือกตอนแรกอ่ะ ลบไปยัง
เออ
ลบยังมันจะเหลือเลข 3ใช่ไหม
ลบแล้ว เหลือเลข3
ใช่ไหมเออ ดูหมอดูแม่นๆวันนี้หวยออกแน่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งกูว่าไม่ใช่ละเดี๋ยวกูเปลี่ยนเลขดี
อะไร
อ่ะแล้วก็ลบเท่าไหร่นะบวกเหรอ
ใช่อ่ะ บวก7ก่อน
บวก7อีกอ่ะ
บวก7แล้วไปลบ4
ลบ4
ใช่แล้วก็ไปลบตัวเลขที่เลือกตอนแรก มันจะเหลือ3
เออว่ะ
เจ็ดเค
<laughs> อะไรวะเนี่ยไอสัตว์เอ้
เอาว่ะ อะไรครับเนี่ย
ย